ครับตา ตานอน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 
ไปไม่กินมันนี่ลูกผัก
นอนถ้าบอกดูมันนอนอยู่
ไปบอก
ให้หัวร้อยนอน
มันกินได้ปะ
กินได้นอนวอนมากินบอกกันยาวๆมันถึงอยากกินได้ นอน นอนนั่นสันนะ นอน
แต่งหน้ามาดูเหลียว
โอ้ยยินเลยสติท่าไหนเยี่ยมจำตาเยี่ยมเยี่ยมจำ นอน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  นอนนะ ป้ามึงป้าผมสะกดวิญญาณกล้วย เอายัง อย่าลุกอย่าลุกนอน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  นอน มังหน้าอยู่นั่นอันนั้นมีกล้าบอกไปป้าเนี่ย
อยู่หน้าประตูป่ะ
ปอนได้เหยียบตีนกู
แม่นอยู่ไหน
ให้ป้ามึงได้ไหมป้ามึง ป้าสอมึงนู่นผมปลอมคุยนอนนี่ นอนนอนนอนให้มัน
เว้ย
มันสูงใหญ่ด้วยแหละผมว่าได้ ให้เดินว่าอมบังน้ำไฟซ้ำเนี่ยเท่าย่างนี้มันลุกกันเลยเอาขึ้นมานอน นอนทำไม เอานอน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  เอานอน นอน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 
Inte middag. Jag var ledig 2 timmar sedan.
Ja, grejen är att hon brukar ha 80-90 ungar.
Mm.
Nu var Jonas tillbaka på jobbet.
Ja. Det hjälper inte. Det är inte att du gör någonting nu.
Nej.